สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนครับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คนพี่น้อง พี่น้องครับเมื่อนี้พ่อใจดี สิพาไปตามแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ แนวทางลาวพัฒนาได้พี่น้อง ลาวพัฒนาเป็นวันพุธที่เก้ากรกฎาคมสองห้าหกแปดได้พี่น้องนะ นะครับ แนวทางลาวพัฒนาพ่อใจดีงวดที่ผ่านมาพี่น้องนะครับ ก็รู้สึกว่า เสียใจนิดๆพี่น้อง นิดเดียว นะครับ จับคู่บ่แตกพี่น้อง นะครับ จะได้ บ่เป็นหยังพี่น้องแนวทางมีเขาไม่หลุดไปกันต่อก็กันไม่สู้กันไป นะครับผิดหวังหน่อยพี่น้องเลขหน่อยคู่หน่อยหางพี่น้อง นะครับเลขหน่อยคู่หน่อยหางสามคู่สามหางพี่น้องนะครับ มีแค่นั้นพี่น้องนะครับ เอาตัวที่นามาเอาตัวที่นา เป็นไปได้ พี่น้องนะครับ วัดใจกัน มักกะจัดขัดกระพานพี่น้องบอกว่ากันแนวทางมีเขามีหลุดได้นะครับเนาะ บ่มีหาตัวสิบตัวเก้าตัวหลายตัวบ่มีพี่น้องสามตัว นะครับฟันธงให้พร้อมเรียบร้อยซ้ำเหลือตัวเดียวกันกับสองคู่เลยพี่น้องนะครับ สามตัวกับหางเดียว อยู่กับพี่กับน้องสิตัดสินใจ เชื่อใจก็ตามบ่เชื่อใจก็บ่เป็นอย่างพี่น้อง นะครับให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามนำหลายๆพี่น้อง เขาลี่เขาลบไกลเขาลบเขาลี่ไป ลี่ไปลี่มา ก็บ่เป็นอย่างพี่น้องเดี๋ยวก็ตำโป้งเขาเองพี่น้องตำตึงเลยล่ะนะครับ หนีไปบ่ไกลพี่น้องบอกได้เลยหนีไปไม่ไกล นะครับเป็นจังไดก็ขึ้นมาหาเฮาคือเก่านะครับสำหรับลาวพัฒนา นะครับ จังไดก็สู่สู่สู่ตำราบ่ได้ดอกพี่น้อง นะครับวันที่เก้าได้อพี่น้องเด้อ วัน ที่เก้า วันที่เก้า กรกฎาคม สองห้า หกแปดพี่น้องนะครับ ลาวพัฒนาพ่อใจดีได้อพี่น้องเด้อ ลาวพัฒนา ลาวพัฒนา พ่อใจดีพี่น้อง นะครับ นะครับ ลาวพัฒนาพ่อใจดีพี่น้องนะครับวิ่งบนล่างโตเดียวเม็ดเดียวอันเดียว นะครับวิ่งลูดเด้อ วิ่งลูด วิ่งลูดตัวเดียวเม็ดเดียวอันเดียวพี่น้อง เก้า พี่น้อง เก้าเด้อ มักกะจัดขัดกะพานพี่น้องแนวทางมีเขามีรุดได้บ่มีผู้ใดสามารถรู้ได้หรอกพี่น้อง นะครับบ่มีผู้ใดสามารถรู้ได้เด้อ นะครับ คำเว้าเว้าจังใดก็ได้พี่น้อง นะครับให้พี่ให้น้องพิจารณาเอา นะครับพิจารณาเอา นะครับเนาะ มาเบิงพี่น้องมาเบิง ชุดสามตัวชุดสองตัวแล้วก็ชุดกัน นะครับชุด สามตัว ชุด สองตัว ชุดกัน นะครับ นะครับพอจะดีก็เฮ็ดเป็นแนวทางให้แล้วแล้วแต่พี่น้องสิพิจารณาเอาเด้อ แล้วแต่พี่น้องสิพิจารณาเอาพ่อใจดีนำเสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ สามตัวพี่น้อง สี่ เก้า แปด นะครับ เก้า แปดพี่น้อง นะครับ ตัวกันพี่น้องตัวกันตัวกัน นะครับ ตัวกันเนาะนะครับ เก้าห้า เก้าเจ็ด พี่น้องนี่คือตัวกัน นะครับ สูตรนี้หนีเฮาบ่ได้ แน่นอน นะครับขอให้เดินนะครับไม่มีทางรอด นะครับ นี่พี่น้องนะครับ อันนี้เป็นความเชื่อของสูตรเด้อ แล้วแต่พี่น้องสิคิดจังได นะครับความเชื่อของสูตรพ่อใจดี นะครับความเชื่อของสูตรนะครับ วันที่เก้ากรกฎาคมสองห้าหกแปดลาวพัฒนาพ่อใจดีวิ่งลูดเก้าเม็ดเดียวพี่น้องชุดสามตัวสี่เก้าแปดพี่น้อง ชุดสองตัวเก้าแปดชุดกันเก้าห้าเก้าเจ็ดพี่น้องเอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อให้กำลังใจพ่อใจดีน้ำแน่กันแล้วกันพี่น้อง สองทุ่มครึ่งมืออื่นรู้ผลกันแน่นอนเข้าฤดูพี่น้องสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีขอให้พี่น้องโชคดีมีชัยร่ำรวยสุขสุขคนสวัสดีครับ